โหคนดูก็ใส่ใจกันเหลือเกินนะวันเนี้ย
โอ้ยสะดุด
เขาบอกว่าอะไรนะคุณพุทธอะไร
อะไรนะคะ
สารวัตรนี่วันนี้เราจะมาใส่ใจกันนะครับ
ได้ได้ไหน
ใส่แว่นด้วยอ่ะ อ่ะอนาลิสขยับมา
ไม่ก็ปกติสายตาไอไม่ค่อยดีอยู่แล้วไงไอมองไม่เห็นปกติไอสายตาสั้นนิดนึงจริงๆสายตาสั้นนี่แว่นจริงๆนะครับแว่นใช้ปกติใครไปติดตามในโซเชียลนะ
กลัว กลัว แล้วก็ ไม่ขยับล่ะ นี่นาริสนี่เห็นยังไงล่ะ
อ่านี่นี่ปรับเก้าอี้สูงดิเก้าอี้สูงดิปรับเก้าอี้สูงขึ้นมาอ่ะเอาไกลๆกว่านี้นิดนึงเอาเก้าอี้สูงขึ้นมามันเห็นอันนี้อ่ะปรับเก้าอี้สูงขึ้นมาหน่อย
เห็นไหม
เออนาริสอยู่ตรงนี้นาริสอยู่ตรงนี้
เห็นไหมได้ไหม อ่ะ
เก้าอี้สูงได้เลย
อ่ะอ่ะ
ทุกคนวันนี้ที่เราจะมาโอเคคิดว่าคุณคุณไอใช่ผู้ประกาศ
พรุ่งนี้ก็ไปตามไม่ได้นะ
ไม่เขารู้
นี่
ก็เห็นหมดแล้วนะ
อย่าพูดชื่อนะอย่าพูดชื่อนะจะพูดอะไรนะอย่ากระซิบกันนะคนดูเราใส่ใจนะนี่มาตรงนี้เลยลิศลิศเข้ามาตรงนี้เลย
ไม่ได้พูดไม่ได้พูด
เออนี่เอาพี่บีเข้ามาหน่อยดิ
ต้องถามคนดูว่าเคยไปเคยไปหรือเปล่า
คนดูเคยไปหรือเปล่าไปทำอะไร
แบบเขาอาจจะรู้ไง เขาอาจจะรู้
คือวันนี้ผมบอกแบบนี้ก่อนก็คือว่ามันเป็นเรื่องที่อ่ะอย่างงี้มันเป็นข่าวนั่นแหละมันเป็นกรณีที่แบบว่าคนเขากำลังพูดถึงเยอะเนาะอันนี้ไออ่านจะได้อ่านคอมเมนต์ออกคนดูบอกว่าใส่แว่นใส่แว่นจะได้อ่านคอมเมนต์ออกไม่มีอะไรผมจะได้อ่านคอมเมนต์เฉยๆนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยมันมีคนที่เขาเราเห็นน่าจะเห็นกันแหละในโซเชียลคือตั้งแต่ผมตื่นมาวันนี้ผมเห็นเรื่องนี้เยอะมากแล้วผมก็ตกใจให้เกิดอะไรขึ้นคือเขาไปบอกว่าอ่ะเป็นคนในอาชีพเราเนาะก็คือเป็นเป็นทาง
รู้ตรงจุด อืม ผู้ประกาศ
ผู้ประกาศข่าวท่านหนึ่ง
ค่ะ
เป็นผู้ชายอักษรย่ออะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ให้อักษรมาแล้วก็คือเราไม่ว่าพี่เขาหรอกว่าถ้าพี่เขาจะไปทำแบบนั้นคือพี่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่ใช่เขานะแต่เขาบอกมันเป็นสิ่งที่เขาทำมานานแล้วแล้วก็เขาอาจจะเลิกทำอะไรหรือเปล่านี่ผมคงตอบแทนพี่เขาไม่ได้แต่พี่เขากำลังบอกว่าเดี๋ยวเขาต้องอ่ะเขาก็มีต้นสังกัดของเขาเขาต้องคุยกับต้นสังกัดเขาก่อนแล้วจริงๆพี่คนนี้ก็ต้องบอกเป็นรุ่นพี่ในวงการที่รู้จักกับรุ่นพี่ของของไอซ์เองเนี่ยหลายๆคน
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าพี่เขาทำสิ่งที่ไม่ดี
อืม
ไม่ถูกต้องอะไรก็ตามแต่เมื่อทำแล้วอันนี้แน่นอนนักกฎหมายบางคนก็จะออกมาบอกเฮ้ยสิ่งทำแบบนี้มันผิดนะ
อืม
เรามาคุยกันเรื่องว่าเฮ้ยทำแบบนี้มันทำเป็นแบบมันกำลังจะเหมือนอะถ้ามันมีขบวนการหรือคนที่ทำแบบนี้บ่อยๆเยอะๆจนกระทั่งที่วันนี้เราไปลงพื้นที่มาอย่างอย่างนาริสไปลงมาเนี่ยไม่บอกไม่บอกสถานที่นะ
ไม่บอกไม่บอก
อืม
ไม่ต้องบอกย่านนะ
ไม่บอกอะไรเลย
อืม
เพราะถ้าบอกปุ๊บรู้เลย
อืมใช่
ไม่บอกอะไร
ผมเชื่อแบบนี้ถ้าบอกปุ๊บรู้เลยแต่ใช้คำว่ามันเป็นสถานที่ที่คนแบบค่อนข้างที่จะไปเป็นพลุกพล่านอ่ะ
อืม
เออแล้วทุกคนก็พอไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมีคนดังๆก็ไปที่เนี่ยเยอะ
อืม
นักข่าวก็ไปกันเยอะ
ค่ะ
ประเด็นคือพอนาริสไปวันนี้ไปเจอเห็นบอกตอนไปเดินเดินตอนแรกคือเดินเนี่ยเราตั้งใจจะไปหาคุยหรือสัมเมื่อกี้ในรายการผมไม่ได้ไม่ได้พูดถึงแบบการสัมภาษณ์กับใครเลยนะเพราะผมก็ห่วงว่าเดี๋ยวมันจะไปไปกระทบกับพี่ๆแต่ละคน
อืม
อ๋อใช่
อืม
เพราะต้องบอกว่าเป็นรสนิยมอ่ะแต่ผมพูดงี้นะถ้าผมเป็นเจ้าของสถานที่หรือผมเป็นพื้นที่ตรงนั้นอ่ะหรือสมมติเป็นบ้านผมอ่ะแล้วมาทำหน้าบ้านเราอ่ะ
อืม
อืม
มันก็มันกระทบอ่ะ
ค่ะ
ถูกไหมแล้วพื้นที่ตรงนั้นต้องใช้ว่าเป็นพื้นที่กึ่งสาธารณะได้เลยเพราะเป็นพื้นที่ที่เปิดให้ทุกคนเข้าไปสามารถเดินได้
อืม อืม
มันเป็นห้าง
ใช่
วันนี้ตอนที่ไปถึงเป็นยังไง
ตอนแรก
ไปหาเจอได้ยังไงก่อน
ก็ไอซ์บอกว่าไอซ์เคยไป
อ้าวไอซ์บอกไอซ์เคยไปเอาอีกแล้วผมซวยแล้วพูดอย่างนี้ไอซ์เคยไปหมายถึงว่าไอซ์เคยไปทำข่าว
คือทุกคนที่มองภาพนั้นอ่ะ คือจะไม่รู้เลยว่าคือที่ไหน
จริงเหรอ
แต่บังบังเอิญตรงที่ว่าเราเราได้พื้นที่พิกัดมาก็เพราะว่า อ่า คุณไอซ์สารวัตรเนี่ยเขาเคยไปที่นั่น
อ่านักข่าวใส่แว่นด้วย
อืม
ไม่อย่างนี้ผมเคยไปผมชี้แจงก่อนผมเคยไปจริงๆผมเคยไปตั้งแต่ยังไม่เป็นนักข่าว
อืม
ไปตั้งแต่สมัยเรียน
อืม
แล้วก็ไปตอนที่ทำข่าวใหม่ๆผมก็ไปไปทำข่าวหลากหลายประเภทที่นั่นก็เคยไปไปทำข่าวที่ใช้คำว่าไงเดีย ที่แบบนัดนัดเหมือนสัมภาษณ์อะแล้วแบบไปเจอตามร้านกาแฟแล้วพวกเนี้ยก็ไปที่นี่
อืม
มันแปลกมากเลยแล้วใช่ไหมตอนตอนสมัยเด็กๆผมเคยไปทำงานอะแล้วเขาก็นัดเจอสถานที่ให้ไปเจอแบบเหมือนขึ้นรถก็ที่นี่
อืม
แล้วพอวันนี้ผมเห็นภาพ เปิดมาที่ไหนวะก็คิดว่าที่ไหนวะแต่รั้วเนี่ยเห็นรั้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้นๆจังเลยอะไรเงี้ยอ่ะอย่าไปลง
อืม
detail แล้วกันก็เลยส่งข้อมูลให้กับนฤทธิ์อ่ะแล้วพอนฤทธิ์ไปถึงปุ๊บอ่ะไอไม่ได้บอกนะว่าไปชั้นไหนไปจุดไหนไปเจอตรงนั้นได้ยังไง
ค่ะ
ก็ตอนแรกก็ไปหาแหละครับว่าอยู่ที่ไหนยังไง แล้วก็ตอนแรกก็เดินชั้นหนึ่งก็ไม่ใช่ชั้นสองไม่ใช่ เออมันอยู่ชั้นไหนวะ ก็ไปที่เจอชั้นชั้นหนึ่งแล้วกัน
อืม
เออ ไม่ได้บอกว่าชั้นไหน
อ่า
เออ เดี๋ยว ไปถึงก็ดูลักษณะตามรูปเนี่ย
มีใครชี้เป้าไหมมีใครชี้เป้าไหม
ไม่มี ตอนแรกไม่รู้เลยว่า
คือเดินมั่วๆเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ตอนแรกไม่รู้เลยว่ามันมันเป็นที่แบบนี้แบบนี้
อ่า อืม
ขึ้นไปก็ เอ้ย นี่ไง ไอ้แท่นที่คล้ายๆเหมือนตู้เซฟอะครับ
อืม
อืมอืม
อืม
ก็ เอ้ย พี่ช่างภาพถ่ายให้หน่อย เออ ยืนเทียบเปรียบเทียบกันแล้วมาดูภาพที่เกิดขึ้นเนี่ย เออ มันใช่ที่นี่เลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วตอนแรกไม่คิดว่าจะเจอพี่ๆแต่ละคนด้วยที่ที่ไปอยู่ตรงนั้นนะครับ
อืม เยอะไหม
คือหมายถึงว่าไปเจอบุคคลที่
เยอะไหมแบบในไปเจออะ
มีรสนิยมประมาณนี้
เออ
อืมอืมพี่ๆกลุ่มชายรักชาย
คนดูแป๊บนึงนะคนดูถามว่านี่เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เออ
ไม่ใช่ข่าว สิบสอง เอ็ม นะ
อืม
คนดูบอกนึกว่าข่าว สิบสอง เอ็ม เป็นข่าวต้องบอกเป็นข่าวที่ตอนนี้คนกำลังใส่ใจเรื่องผู้ประกาศ ขาวใส่แว่นมีอักษรย่อออ่าง
อืม
ไป outdoor
ค่ะ
เมื่อกี้ใครดูในรายการไปแล้ว
อืม
นฤทธิ์เป็นคนลงพื้นที่ประเด็นที่ผมจะมาพูดวันนี้คือมันกลายเป็นสถานที่ที่บอกทำกันมาเป็นสิบปี
อืม
อืม
บางคนบอกมากกว่าสิบด้วย ทำที่นี่แล้วทำกันแบบทุกยุคทุกสมัย
อืม
พอไปถึงเนี่ยไอคนที่เขาบอกว่าทำเป็นสิบสิบปีเนี่ยเขาบอกว่ายังไงอ่ะ มันดูเป็นปกติเหรอ
อืม อืมอืม
ยังไงอ่ะ
เขามานั่งรอ ตอนแรกที่เดินไปอ่ะ คือคิดว่าเป็นคนคนหนึ่ง เป็นผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
ดูดีเลย แล้วก็แต่งตัวดีด้วยครับ แล้วก็นั่งอยู่ใกล้ๆกับจุดที่มีการถ่ายรูปนั่นแหละครับ
อืม อืม
ห่างกันสักประมาณแค่ ห้าเมตรได้ เขามองเราบ่อยมาก
ก็คือเดินไปปุ๊บโดนล็อกเป้า
อืม
มองเลยใช่
เหมือนส่งสายตา อย่างเงี้ยเหรอ?
ส่งสายตาเลย แต่ตอนนั้นอะไม่คิดอะไร
เออ
อืม
อ่า แล้วก็ถ่าย
ก็คิดว่าตัวเองเฮ้ยเราหล่อว่ะมีคนมอง
อืม ก็ไม่อะ แต่เขามองแบบส่งสายตาแบบผิดปกติกับผู้ชายทั่วไปอย่างเงี้ยเราสมมติเรามองไอซ์มองอะไรก็มองทั่วไป
อืม
แต่มองมองเหลียวหลังอ่ะ
อืม
แบบเดินผ่านแล้วแบบเฮ้ยอย่าง
เออ
คือ
อืม
เงี้ยเหรอ
มองให้รู้
มอง
อ่า
ว่ามองอะอา
อ่ามองใช่พี่บี มองแบบมองตามอ่ะ
อ่า อืมอืม
ผมก็เลยถ่ายไปถ่ายไป แต่ตอนนั้น
ซึ่งเราอยู่ตรงจุดนั้นแล้ว
ใช่ไม่ได้แสดงตัวเป็นนักข่าวกับพี่ช่างภาพครับ
อืม
อ่าก็คือเราไปเดินเหมือนคนทั่วไปที่เดินไปอ่าอ่ายังไงต่อ
แล้วก็ ใช่ ถ่ายสักพักหนึ่งก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ คือเขามองเราหนักเกินไปแล้ว
อืม
อืม
ก็เลยคิดว่า เอ้ย มันไม่ใช่แหละ มัน
ค่ะ
มันต้องเป็นที่อะไรแปลกๆไหมอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นอะผมไปอยู่ตรงนั้นมาครึ่งวัน <laughs> ครึ่งวันจริงๆ
อืม
อืม
แล้วก็ตอนที่ถ่ายอะมันก็มีพี่ๆผู้ชายอะขึ้นแต่ชั้นนั้นอะผู้หญิงอะขึ้นน้อยมาก
อืม
ขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ
อืม
อืม
อืม หลังจากนั้นก็ทุกคนเนี่ยจะสายตาแปลกๆเหมือนกัน คือมองกันหมดเข้าใจไหม
อืม อืม
อืมๆ
มองผู้ชายด้วยกันกันหมด
คือหมายถึงว่าคนนี้เดินผ่านก็มองคนนี้เดินผ่านก็มองไอ้คนนี้ก็มองคนนี้ไอ้คนนี้ก็นั่งรอแล้วก็มองคนนี้เราเดินผ่านเขาก็มองเรา
ถูกต้องครับ
อืม
เพื่ออะไร
ไม่รู้ตอนแรกไม่รู้ครับ
อ๋อ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ เอ้ย มันผิดปกติแหละ มันมองแปลกๆ
อืม
และทุกคนน่ะ คืออารมณ์ประมาณแบบ อ่า คือเรามองอะเราพอรู้ได้ว่าเขาเขาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ก็เลยตัดสินใจที่จะเดินไปถามพี่คนนั้นที่นั่งอยู่ว่า พี่ครับ พี่มารออะไร
เราไปถามเองเหรอ
ใช่
อ๋อ
ตอนนั้นก็ไม่ได้บอกก็เป็นนักข่าว
ก็เราสงสัยว่าเอ้ยพี่เขามารออะไรกันมองมองอะไรกันใช่ไหมแล้วพี่เขาว่าไง
อืม ครับ ก็ถามว่าพี่มารออะไรกันอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ไม่ค่อยเปิดหรอกครับ แต่ด้วยความที่เราเป็นนักข่าวเนี่ย เราก็ต้องแสดงแล้วว่า
อ่า
เอ้ย เราอยากรู้อะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยต้องยอมปลอมตัวว่าเป็นชายรักชายเหมือนกัน
อ๋อลองใจเขาดู
อืม
อืมว่า
ใช้คำนี้ลองใจเขาดูว่าถ้าเราเป็นแบบนั้น
ครับ
อืม
อืม
แล้วเขาจะว่ายังไงเขาว่ายังไงกับเรา
อืม คือตอนแรกเนี่ย เขาก็ไม่เปิดตัว
เห็นเรียกแทนตัวเองว่าหนูเลยเหรอตอนนั้นแทนตัวเองว่าหนู
หนูบ้างผมบ้างเพราะว่าเพราะตอนนั้นคิดมากว่าจะเราจะเป็นแบบรุกหรือรับเข้าใจไหม
อ๋อนี่แทนตัวเองว่าหนูนะ อ่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวช่องปิวเดี๋ยวช่องปิวคุณพูดอะไรของมาเมื่อกี้เนี่ยอ่ะไม่เป็นไรคืออย่างงี้
ไม่คือเราเออมันเป็นประเภทอะ
รสนิยมผมย้ำนะเดี๋ยวใครมาดูหรือใครจะแคปคลิปอะไรพวกนี้ไปนะรสนิยมเราไม่ว่ากันรสนิยมไม่ผิด
ครับ อืม ครับ อืม
คุณจะชอบแบบไหนก็ตามจะเป็นปกติไม่ปกติมันเป็นเรื่องรสนิยมไม่ได้ไปทำผิดอะไรแต่มันเป็นพื้นที่สาธารณะ
อืม
อืมอืม
ใช่
ย้ำแค่มันเป็นพื้นที่สาธารณะมันกำลังเข้าข่ายเรื่องของความผิดกฎหมายและอีกอันหนึ่งคือเรื่องของการถ้ามันมีการจริงๆคือถูกระบุว่าเอาไปโพสต์ตามพื้นที่ที่เป็นโซเชียลซึ่งก็อาจจะเข้าข่ายเรื่องของพรบคอมแล้วก็อาจจะมีการเรื่องของการเอาไปขายตามกลุ่มต่างๆ
อืม อืม
อันเนี้ยก็ต้องไปว่าตามตามกระบวนการเพราะว่านักกฎหมายบอกเป็นคดีอาญา ด้วยว่านัตตี้ดูอยู่หรือเปล่านัตตี้นัตตี้นัตตี้โทรเข้ามาทำไมนัตตี้
นัตตี้เหรอ
นัตตี้น่าจะอยู่ในพื้นที่อยู่อ่ะต่อต่อต่ออ่ะแล้วยังไงพอเสร็จปุ๊บเราได้คุยกับเขา
อืม
คือจุดประสงค์หลักของวันเนี้ยคือจะคือไอซ์อ่ะให้โจทย์เรามาว่าคืออยากรู้ว่าพี่ผู้ประกาศคนนั้นอ่ะเขาเคยไปที่นั่นหรือเปล่าเพราะว่ามันมันมีภาพปรากฏอยู่
อืมอืม อืม
เราก็เลย เอารูป เอารูปนั้นอ่ะไปถามเขา
อืม
อ่าไปถามเขาพี่ผู้ประกาศคนนั้นไปถามพี่ผู้ชายคนเนี้ยว่าเคยเห็นหน้าไหมเพราะเราอยากรู้ว่าเขาเคยไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อื ม อืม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 
แต่บางคนเอาพี่ผู้ชายคนนั้นก่อนพี่ผู้ชายคนนั้นบอกว่าเขาไม่เคยเห็น
อืม
อ่า แล้วก็ถามว่าพี่แต่มันรูปตรงเนี้ยมันใช่ที่นี่ใช่ไหมอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยต้องบอกว่าเออผมก็เป็นเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
อ่าเพื่อยืนยันสถานที่ตรงนี้ว่ามันใช่หรือเปล่าถูกไหม
อืมอืมอืม
อืม
อ่าเสร็จแล้วพอเราไปทางนั้นปุ๊บ เห็นบอกเขาก็จู่โจมเรา
อืมเขาก็เขาก็ถามแหละว่าเออน้องมามาจากไหนยังไง
เขาแนะนำด้วยถูกไหม
อืม
อะไรเงี้ยมาครั้งแรกหรออะไรเงี้ย
อืม
เราก็ต้องจำเป็นที่ต้องโกหกไปเนาะเพื่ออยากได้ข้อมูลอ่ะก็เออผมพวกผม
อืม อืม อ๋อแล้วเคยไปมาก่อนเหรอ
อืมไม่เคย
อ๋อก็ครั้งแรกไงเราไม่โกหก
ก็
อืม
เราไปครั้งแรกไง
ก็บอกว่า
เออ
เรามาจากพัทยาเราเราพา
อ๋อ
อืม
พี่ช่างภาพมาด้วยพี่ช่างภาพก็เป็นเป็นเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อืมอืม
เหมือนแบบพามาเปิดประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ปกติดีใช่ไหมไม่มี
ปกติปกติที่อ่านคอมเมนต์เฉยๆอนาลิสเล่าเลยครับอนาลิสเล่าต่อเลย
หลังจากนั้นก็ถามพี่เขาแหละนะครับว่าเออแล้วมันต้องยังไงต่ออะไรยังไงอะไรเงี้ยเขาบอกถ้าชอบใครอะไรเงี้ยก็มองส่งสายตาถ้าเกิดว่า
อ่า
สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเขาสนใจ
อ่า
ก็
คลิกกัน
อ่าถ้าคลิกกัน
อืม
อ่า
ให้น้องอ่ะเดินนำหน้าเข้าไปในห้องน้ำ
อื
อื
เดี๋ยวเขาจะ
ม
ม
เดินตามเอง
เหมือนบอกวิธีการ
อ่ะฮะครับ
ไม่แต่ว่าประเด็นคือ
วิธีการดีล
พี่เขาพูดไหมมันมีภาพอะภาพหนึ่งคุณผู้ชมไปหาดูเอาในโซเชียลนะผมเปิดตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวปลิวไปหาดูในโซเชียลผมเชื่อว่าใครติดตามเรื่องนี้ใครใส่ใจมาตั้งแต่เช้าน่าจะเห็นไอ้ภาพที่มันนั่งอยู่บนตู้อะเขาบอกไหมเขาเคยเห็นคนมานั่งบนตู้นี้ไหม
อืม
อืม
เขาไม่เคยเห็น
อ๋อ
คือคือมันลับตาขนาดนั้นเลยเหรอคือเขาถ่ายเนี่ยมัน
อืมอืมอืม
คือเอางี้
มันต้องไปนั่งในจังหวะไหนอ่ะ
คือถ้าผมเดินผ่าน
ไม่มีคนเดินผ่านเลยเหรอ
แล้วผมเป็นเจ้าของร้านค้าเปิด
อืมอืม
อืม
ร้านค้าอยู่ต้องเห็นน่ะ
คือถ้าถ้าเกิดใครดูมุมภาพจากโซเชียลอะครับคือถ้ามันมีร้านค้าที่เปิดไฟคือโซนนั้นอะคือห้างเลย
อ่า
อืม
คนก็เดินกัน
ใช่มันก็นึกถึงภาพเวลาเราไปเดินห้าง
อืม
อ่า
ทั่วไปอ่ะ
แต่คือมุมที่พี่ผู้ประกาศเขาถ่ายเนี่ย คือมันอยู่ใกล้กับบันไดหนีไฟของห้าง
อ
อืม
ซึ่ง
ืม
โซนตรงนั้นอะร้านปิดหมดแล้วกลายเป็นว่า มันมันสามารถเหลือพื้นที่ที่จะเป็นมุม
ไม่แต่
แต่คนอื่น
อับในการถ่าย
มี
ล่ะ
ได้
กล้องไหมตรงนั้นมีกล้องวงจรปิดไหม
คนอื่นล่ะคนอื่นไม่เดินผ่าน
ไม่มี
ไม่มีกล้องวงจรปิดอืมแล้วคนคนไม่พลุกพล่านเหรอ
มุมนั้นไม่มี อืม
อืม
หรือคนก็จะเป็นคนที่เขาชอบแบบนี้อยู่แล้วที่พลุกพล่าน
อืม อืม
ตอนไปอ่ะเราพลุกพล่านไหม
ไม่พลุกพล่านเลย
ก็คือเงียบ
คือ คือไม่รู้ว่ายังไงนะ แต่มีแต่ พี่ๆแบบนั้นอะ
อ๋
อืม
เออขึ้นลงลิฟต์ขึ้นลงอะไรเงี้ยเอ้ยไม่ใช่ขึ้นลงลิฟต์ขึ้นลงบันไดเลื่อน
อ อ่าก็คือ
อืม
อืม
ขึ้นขึ้นลงลงคอยผลัดเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าไปเรื่อย
ครับ
แล้วแล้วเขารู้ได้ยังไงว่า
ครับ
ต้องมาตรงเนี้ย
ก็นั่นไงแต่ผมมาลองถามเขานะครับว่าบางคนเนี่ยบอกว่าเขามาจากแอปแอปหนึ่งแต่ไม่
ๆอืม
อืม
บอกชื่อแอปแล้วกัน
อ่าอ่าอ่า
อา
เออมันมีการอ่ามีมีการคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผ่านแอป
ที่เขาคุยกัน อืม อื ม ๆเหมือนเหมือนเหมือนลักษณะเหมือนแนะนำต่อ
ผ่านแอปพลิเคชัน
ๆ กันมา อะไรอย่างงี้ด้วยเปล่า?
ใช่ พี่เขาก็ถามผมว่าเออแล้วมาได้ยังไงอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าอ๋อผมตามมาจากทวิตเตอร์ตามมาจากอ่า
อืม
X อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เออกลายเป็นว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
อืม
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 เออน้องก็ไปเข้าห้องน้ำนะอย่างนู้นอย่างนี้ห้องห้องนี้ห้องนี้แต่ให้ระวังนะแม่บ้านดุรป
อืม อ
อ๋อ
ภดุ
ืม
แสดงว่าเขาก็รู้ว่าห้างก็จับตาอยู่
อืม
ถูกต้องครับอืม
ห้างก็ไม่ได้ปล่อยถูกไหมระหว่างที่เราอยู่อะ
ไม่ปล่อยห้างไม่ปล่อยเลย
ว่าละระหว่างที่เราอยู่อะมีแบบรปภมาเดินมีแม่บ้านวนเวียนบ้างไหม
อืม ระหว่างที่กำลังนั่งคุย เอ๊ะ ตอนที่ถ่ายรูปก่อน มีเจ้าหน้าที่รปภเดินมาถามผมว่าทำอะไรเหรอครับ
อ่า แล้วอืมอืมอืม
อืม เพราะเขาเนี่ยมองว่าผมอาจจะกับพี่ช่างภาพอาจจะเป็นแบบ
อืม
แบบพี่เหมือนพี่พวกเขาใช่
อ่าอ่า มาด้วยกันแบบนี้อ่า
ผมว่าเขารู้พี่รปภอะผมก็เลยบอกว่า ผมไม่ได้ทำอะไรครับ ผมมาถ่ายถ่ายถ่ายรูปเล่นเฉยๆ
อืม อืม
เขาก็เลยมองว่า อ่า มันไม่ได้เกินเลยอะไรเขาก็เลยไม่ได้ว่า
คือมันก็ มันก็หมิ่นเหม่แหละ เพราะมันเป็นพื้นที่
อืม
อืมๆ
ของของห้างถูกไหมเราไม่ได้ไปทำโจ่งแจ้งในขณะที่เขาอยู่
ของห้างเขาใช่
ถ้าเกิดทำจริงๆเชื่อว่า
อืม รอพอชาร์จแน่นอน
อ๋
อืม
ครับ
ออ่าอ่าอ่า
อืมอืม
อืม
แต่ย้ำนะคือมันมีการพูดมาคำหนึ่งที่บอกว่าเขาทำกันมาเป็นสิบปีอ่ะคือยัง
อืม
อืมอืม
ไงไอ้สิบปีที่ว่า
คือเขาบอกว่าอ่ะผมถามพี่คนหนึ่งที่ที่นั่งคุยด้วยกันเนาะตอนนั้นก็ไม่ได้แสดงตัวไม่เคยแสดงตัวก็บอกว่าพี่แล้วพี่มารอที่เนี่ยเคยมารอนานหรือยังอะไรเงี้ยบอกว่าพี่ก็มาบ้างไม่มาบ้างแต่สิบห้ายี่สิบปีอ่ะพี่ก็แวะมาบ้างวันไหน
อืม อืม
โอ้โฮ
พี่คนนี้เขาสิบห้ายี่สิบปีเหรอ
อืม
อุ๊ยนานนะ
ใช่
เขา
มันก็น่าจะเป็นช่วง ถ้า สิบห้ายี่สิบ ปีเนี่ย มัน
ก็นี่ไงผมผมตกใจตรงเนี้ยมันมีข้อมูลเนี้ยว่าสิบห้าปียี่สิบปีอ่ะ
มันก็น่าจะ มันก็น่าจะรุ่งเรืองนะ มันก็น่าจะ
อืม
ถ้านับย้อนกลับไปก็
รุ่งเรืองอะ
เออเออพี่วีพี่วีไอซ์เขาบอกอีกว่าอืมเมื่อก่อนน่ะมันทำกันเขาเรียกอะไรโจ่งครึ่มมากันมากกว่านี้อีก
คือเราเด็กมากอ่ะ อ่า
อือ ๆ ๆ
แต่ตอนเนี้ยมันเบาลงแล้วเพราะว่าเจ้าหน้าที่ห้าง
อ
รปภแม่บ้านเนี่ยเขาเขาเขากวดควันเข้มงวดกันเยอะครับ
ืม เข้มงวดมากอืมอืมอืมแต่ทำมานานแล้ว
อ๋อ
ใช่
วันนี้เท่าที่เรานั่งดูอ่ะกี่คนนะที่เดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออก
อืม จำนวนคน
ผมว่าประมาณช่วงประมาณยี่สิบกว่าคนได้
พี่เปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆนะ
ครับ
เหรอ
แล้วเราเห็นเลยไหม
แล้ว
ต่อหน้าต่อตาเลยไหม
มา
อืม
ว่าเป็นลักษณะ
นี่ดูดูสิดูสีหน้าตอนถามแล้วเห็นเลยไหม
เห็นตอนเดินตามกัน
ไม่ใช่แค่อยากรู้
อ๋อเห็นตอนเดิน
เห็นเดินตามกันเข้าห้องน้ำ
เออ
แล้วเราได้เราเราไม่ได้ตามเข้าไปดู
เราก็ตามเขาไปดูแต่เราก็ส่วนของเรา
อ๋อ
เราเราก็ล้างหน้าอะไรปกติ
อุ้ย
อ้าวขอโทษครับ
เอาวันนี้ผมไม่ได้เล่าเรื่องอ๋อข้างนอกฝนตกข้างนอกฝนตกตกใจหมดอยู่ดีไฟตก
เอาฝนตกเหรอ
อืมแต่เราเราไม่ได้ไปยุ่งส่วนตัวเขา
ไฟ อ่ะยังไงยังไง อ่าก็คือก็ที่ย้ำไงถ้ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวพื้นที่ที่เขา
เออ
อืมอืม
พยายามจะลับตาคนแล้วอ่ะอันเนี้ย
อืมอืมอืม
มันเป็นเรื่องรสนิยม
อืม
อืม
ก็พูดย้ำๆอย่างเงี้ยแหละความชื่นชอบส่วนบุคคล
อืม
อืม
ไม่ผิด แต่ถ้าเกิด อยู่ข้างนอกอ่ะ
แต่ผมชอบทางห้างนะบางทีแม่บ้านเนี่ยตอนที่ผม
อืม
อ่า
เข้าไปดูเนี่ยแม่บ้านเขาก็เหมือนแอบแอบอะแอบแอบเข้าไปทำความสะอาดอะ
อ๋อ
เออ
เพื่อที่
คือเขา
เพื่อจะเข้าไปด
จะไล่เพราะว่า
ู
ช่วงเวลาแม่บ้านเขาจะไม่เว้นนานสมมติถ้าเกิดเขาเห็นสอง
อืมอืม
อ่า
คนเดินเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่เว้นนานเขาจะแกล้งเข้าไป ทำอะไรสักอย่างทำความสะอาดอะไร
อืม
อืม
เงี้ย
อืม
อืมอืม
หลังจากนั้นพวกพี่ๆเหล่านั้นบางคนเขาก็รีบเดินออกเลย
อืม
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 มีคอมเมนต์
เขาบอกว่า อะไรเนี่ยมีแต่คนมีแต่คนทักมาเรื่องแว่นแว่นไอ้ใส่แว่นเพราะไอ้สายตาตา
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
สั้นนะมองไม่เห็นไอ้อ่านคอมเมนต์ไม่เห็นนะนั่งไกลวันนี้
อืม
ปกติไม่ได้อ่านคอมเมนต์เพราะปกติคุณพุทธเป็นคนอ่านไอ้ก็เลยต้องใส่แว่นนะเดี๋ยวคนงงว่าผมไม่ใช่ผู้ประกาศใส่แว่นนะเดี๋ยวตอน
อืม
อืม
ท้ายเปิดขาให้ดูคนดูบอกเขาอยากให้เปิดขาให้ดูหน่อย
เออเปิดให้เขาดูหน่อย อะไรนะ
อ่า
แต่
ไม้ม็อบสายลับคนดูบอกคนนี้แม่บ้านเป็นไม้ม็อบสายลับเหรอ
ไม่มา
<laughs> เออเออ
เป็นแม่ใช่ไหมสังเกตเห็นคุณแม่บ้านเนี่ยเขาจะเข้าออกเข้าออกประมาณกี่นาทีอะเท่าที่เห็น
อืมแม่บ้านอะออกไปแป๊บเข้าออกแป๊บเดียวครับ
เหมือน อืม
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 โทษทีไอ้ตรงจุดนั้นคือหน้าห้องน้ำเลยเหรอ
ในห้องน้ำ
ไม่ไม่ไอ้จุดที่นั่งอะไอ้ตรงจุดที่เป็น
ไม่ไม่ครับ
เหล็กอะ ไม่ใช่ใช่ไหม
อ้าว
มันต้องเดินไปอีกประมาณสิบห้าถึงยี่สิบเมตร
เอาก็ไกลกันอยู่นะก็คือมัน
อ๋อ
ไกล
เป็นมุมอับ
แสดงว่ามุมนั้นไม่ใช่มุมเดินไปห้องน้ำ
อับเลย
ไม่
เออไม่ใช่มุมดิวถูกป่ะไม่ใช่เป็นมุมดิว
คือมันต้องมีมันเออถูกถูกกำลังจะบอกเหมือนพี่บีว่ามันมันไม่ใช่มุมดิวมันต้องมีมุมดิวก่อนก็คือจุดที่นั่งนั่นแหละ
เออ
อ
หลังจากนั้นอ่ะดิวเสร็จส่งสายตาปุ๊บคุณเดินเข้าห้องน้ำแล้วก็จะเดินตาม
ื ม
อืม
อ่าอ่า ครับ อีกอันหนึ่ง ตอนที่ขึ้นไปข้างบน
ลานจอดรถ
ลานจอด
อืม
ลานจอดตรงนั้นมีรถจอดบ้างไหม
อืม
ถ้าดูจากภาพนะถ้าไอ้ดูจากภาพไอ้ไม่เห็นรถเลยแต่ต้องบอกอย่างนี้นะลานจอดเนี่ยไอ้ไม่เคยไปไอ้ไม่เคยเข้าไปตรงนั้นแต่เพิ่งเคยเห็นวันนี้เหมือนกันเพราะว่าไม่คาดคิดว่าเป็นที่เดียวกัน
อืม
จุดที่เราไปเจอคืออยู่ในสถานที่เดียวกันเหมือนกัน
อืม
คือลานจอดไอ้ตรงลานจอดคือรถโล่งเลย
อืม
มีเจ้าหน้าที่มาประจำไหม
ไม่มีคือ ผมเนี่ย กดลิฟต์ขึ้นไป
อืม
ชั้นไหนยังไม่บอกแล้วกัน มันต้องเดินต่อเพราะว่าจุดที่มีการถ่ายรูปอะมันมันไม่สามารถกดลิฟต์ขึ้นไปได้
อืม
มันต้องเดินต่อไปอีกกี่ชั้นกี่ชั้นนั่นแหละครับ แล้วทีนี้เนี่ย คนที่จะขึ้นไปได้เนี่ยต้องกดลิฟต์หรือไม่ต้องขับรถขึ้นไปขับรถขึ้นไปได้
คือ อ่า หมายความว่าต้องเดินต่อเท่านั้นถูกไหมไม่ได้มีรถไม่ได้มีลิฟต์ตรงไปถึงตรงนั้น
อืมใช่ ไม่มี
หรือขับรถขึ้นไปจอดก็ได้
อืม
แต่ตอนเราไปไม่มีรถ
ไม่มีเลย
เป็นลานจอดที่โล่ง
ครับ
อืม
แต่ไปเจอเห็นบอกไปเจอกล่อง
<chuckles>
กล่องถุงยางอะ
อืมอืมอืม
อืมอืม
ไปเจอได้ยังไงอะ
คือตอนแรกอ่ะไม่ได้กะหา แต่ก็คุยกันว่า เอ้ย จุดเนี้ยใช่แน่นอน
อืม
ก็เลยคุยโทรศัพท์กับไอซ์วิดีโอคอลเนาะเราเราวิดีโอคอลกันแล้วเราก็แล้วไอซ์อะพูดไปคำหนึ่งว่า
อืมอืม อืม
เอ้ย ลองหาดูดิว่ามันมีถุงยางอนามัยไหม
อืม อ่ะปกติปกติ เวลาเราไปทำข่าวประเภทแบบนี้นะในอดีตก็เคยมีตอนโด่งดังอ่ะต้องบอกว่าตามแบบตามสถานที่ต่างๆที่เป็นพื้นที่สาธารณะเอางี้นะถ้าเป็นที่สาธารณะบางทีมันมีสวนสาธารณะผมต้องยอมรับนะ
อืม ใช่ อืมอืมอืม
แล้วคนที่เขาไปเที่ยวอ่ะ
เมื่อก่อนก็เป็นข่าวดัง
อ่ะถูกไหมคนที่เขาไปเที่ยวสวนคนที่เขาไปแบบอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยลูกหลานเด็กๆมันจะอันตราย
อืม
เราก็คิดไว้ก่อนเลยว่าเฮ้ยเพื่อการยืนยันตรงเนี้ยก็ต้องหาแหละสุดท้ายเจอจริง
อืมคือตอนแรกอะไม่คิดว่าจะเจอด้วย
อืม
ๆอืม
พอไอซ์บอกให้หาเงี้ย ก็ลองลองเดินดูหา เออ มันเจอจริงๆว่ะ
อืม
อืม
มันอยู่ห่างกันสักประมาณสิบห้ายี่สิบเมตรได้
อืม
อืม
เป็นถุงยางศูนย์ศูนย์สามอะไรนี่แหละ
อ่า
อืม
ไซส์ห้าสิบสอง
อ่าบอกว่าละเอียดขนาดนั้นไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้
อืมโอ้ย
<laughs>
บอกไม่ต้องบอกถึงขนาดนั้นก็ได้
บอกหมดเลยอ่ะ
เออจะมีกล่องหนึ่งกล่องหนึ่ง
อืม
อ่า
แต่มันลักษณะคือใช้งานแล้วแต่
อืม อืม
อืม
ไม่ไม่ได้เจอตัวซองไม่ได้เจออะไรเจอแต่กล่องครับ
อ่ะแล้วมีคนอยู่ตรงนั้นปะตอนเราขึ้นไป
ไม่มีเลยพี่ไม่มีเลย
ไม่มีใครเดินขึ้นไปเลยเหรอ
ใช่
อืมโอเคนี่มีคนเตือนแล้วบอกระวังปลิวกลัวปลิวเนี่ยไอ้กลัวปลิวจริง
ใช่
เราเพิ่งยิ่งลึกขึ้นลึกขึ้น
สุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยง
สุ่มเสี่ยงมากมีคนดูสงสัยอะไรไหมวันนี้ทนทนายเขาว่ายังไงบ้างนะทนายบอกว่าผิดไหมแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
คือถ้าถ้าเขียนในบทมาเนี่ยเห็นมันผิดสุ่มเสี่ยงอาจจะผิดประมาณสักสามสี่ข้อกฎหมาย
อืม
อืม
ทนายเขาเตือนอะไรมาไหมที่โทรไปเห็นบอกโทรวันนี้โทรหามีมีทนายสองท่าน
อืม พี่เจมส์แล้วก็พี่รณรงค์
ทนายเจมส์กับทนายรณรงค์อ่า
อืม
ก็แกก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผิดเนื่องจากว่ามันเกี่ยวกับการสร้างภาพอนาจารลามกอนาจารเผยแพร่
อืม
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยมันมีกรณีที่ว่าถ้าพี่เขาเนี่ยเอาไปขายในกลุ่มลับอย่างเงี้ย
อืม
พี่เจมส์ก็บอกว่าเออมันยังอาจจะต้องตีตัวในตัวบทกฎหมายด้วยว่ามันเข้าข่ายเผยแพร่หรือยังเพราะว่า
อืม
สมมุติถ้าเกิดว่าโพสต์ในกลุ่มลับอย่างเงี้ย
มันเป็นกลุ่มลับเฉพาะอ่า
อ่ะ ไอไอไม่ได้ไอไม่ได้เนี่ยไอไม่ได้จ่ายเงินไอก็ดูไม่ได้เข้าใจไหม
อืม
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 ความลับอะไรอีก
เปล่าเปล่าเปล่าอ๋อก็คือเข้าข่ายเสี่ยงข้อกฎหมายเรื่องที่ว่าเหมือนเหมือนเอาเอาคลิปไปขายอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะเพราะว่า
อืม อืมอืมอืม
อืม
มันต้องจ่ายเงินนะเนาะ
ถ้าเสียเงินเนี่ยก็กลายเป็นว่าเออคุณต้องเสียเงินไงถึงจะเข้าไปดูได้แต่ถ้าเกิด
อืม
อืม
ว่าเขาเผยแพร่เลยโดยไม่เสียเงินเงี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยผิดแน่นอน
อืม
อืม
อืมแต่ในในในมุมที่สร้างสร้างสร้างคลิปลามกอนาจารอย่างเงี้ยอันนี้ผิดอยู่แล้ว
อืม อืม
อืม
แต่
อืม
พรบคอมเนี่ยยังยังยังต้องตีความ
อืม
อืม
อืมอืม
อืมอืมอืม
ส่วนไอ้รูปถ่ายรูปในที่สาธารณะเนี่ยอันเนี้ยผิดอยู่แล้วแต่มัน
อืม
อืม
เป็นความผิดแล้วหูโทษอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
อืม
แต่มันก็มีมานานแล้วแหละลักษณะเนี้ยเนาะเมื่อก่อนสมัยก่อนก็เคยไปทำไอ้
อืมอืมอืม เหรอครับ
ที่ปั๊มน้ำมันน่ะแต่ไม่ได้บอกว่าที่ไหนนะ
เฮ้ย
คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้
เออเนี่ยแหละ ห้างนั้นก็นั่นแหละมีปั๊มน้ำมันด้วย
เออคิดว่าหลายคนรู้แหละมันก็มันก็มีลักษณะนี้แต่ก็เป็นรสนิยมแต่อันเนี้ยมันมันก็เป็นที่สาธารณะอีกอะ
อืม อืมอืม
อืม เขาบอกก็เห็นทำคลิปกันอยู่ปกติ พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะเขาบอกเดี๋ยวช่องปลิว
เออใช่ใช่
อ่ะพอแล้วพอแล้ว เรื่องนี้พอแล้ว
อืม
ไม่เป็นไร ถ้าเป็นเรื่องรสนิยมไปว่ากันนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดมีเข้าข่ายผิดกฎหมายแล้วใครไปเอาเรื่องเจ้าหน้าที่เห็น อันนี้เขาไปเอาก็ว่ากันตามนั้น
จริงๆนัดเจอกันแล้วก็ไปกันต่อที่อื่นอ่ะมันมันไม่ไม่ไม่ผิดเลยนะแล้วว่ามัน
อืม
อืม
มันเป็นรสนิยมของคน
ใช
อืม่แต่ถ้าเกิดว่าในที่สาธารณะอย่างที่ไอซ์บอกเนี่ยแหละมันก็เออมันก็ดูไม่ดีเท่าไหร่
อืม
อืม โอเค มีคนบอกว่าเรื่องสิบสองล้านเป็นยังไงบ้าง
สิบสอง เอ็ม สิบสองเอ็ม
สิบสองเอ็ม เป็นยังไงบ้างวันนี้ วันนี้จริงๆก็มีความคืบหน้าจริงๆมันคืบหน้าไม่ค่อยเยอะนะ แต่เขาเรียก
เราไม่ได้เล่าใช่ไหมคนนี้
ใช่ไหมเรียกเราไม่ได้เล่าวันนี้เราไม่ได้เล่าในรายการไปก็ก็จริงๆข่าวเย็นก็น่าจะเล่าแล้วแหละข่าวเย็นก็เล่าแล้ว
เออใช่ใช่ อืม
แล้วก็มีแบบว่าเรียกเจ้าของเงินคนที่เขาบอกเขาเป็นเจ้าของเงินก็เอาพวกหลักถงหลักฐานมาพิสูจน์จริงๆพี่บีไปเรื่องนี้ด้วยนี่
อ่าที่อ้างเป็นเจ้าของเงิน ใช่เรื่องเออได้ตามกันอยู่ไหมทุกคนก็คือเรื่องเนี้ยตัวของเจ้าของเงินเนี่ยที่ชื่อว่าคุณทวีวัฒน์เนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเงินก็เป็นของเขาตรวจสอบได้ทั้งหมดแหละแล้วเขาก็บอกว่าเรื่องเส้นทางการเงินก็พร้อมแล้วก็ยินดีแต่ตอนเนี้ยตำรวจเขาก็ต้องไปไล่เส้นทางเนาะไปไล่ยังไม่ใช่คือเส้นทางเนี่ยจะมีปปงด้วยเข้ามาเข้ามาร่วมด้วยตรวจสอบว่าเงินเนี้ยได้มาจากตรงไหนแต่ประเด็นก็คือเงินที่เห็นนะเห็นป่ะมันจะมีคาดคาดอยู่แล้วมันก็จะมีบาร์โค้ดอันนั้นน่ะเขาตรวจสอบได้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนเบิกเบิกมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่แล้วก็เบิกที่ธนาคารไหนสาขาไหนตอนนี้ตำรวจรู้หมดแล้วน่าจะวันจันทร์หรือเปล่าไม่แน่ใจที่ธนาคารจะต้องเข้ามาให้ข้อมูลให้ปากคำ
อืม อืม อืมอืม อืม อืมใช่ มีวันจันทร์ธนาคารเข้ามา
อืม
ปป ปปง ปปท
ปปท
ปปช
ใช่
อ่า ก็วันนี้เขาเข้าไปพบแล้วก็เอาหลักฐานไปมอบ แต่จริงๆวันนี้ก็จะเจอพวก
อืม
คือ คือความคืบหน้าไม่ค่อยเยอะ เพราะอาจจะเป็นวันหยุดด้วยแหละ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็ชี้แจงแล้วก็เอาหลักฐานไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ว่าเส้นทางการเงินของเขามาจากไหนบ้าง อืม
อืมคือหลายคนก็ไม่เชื่อเพราะเรื่องที่ว่าตั้งข้อสังเกตดีกว่าต้องใช้ตั้งข้อสังเกตเพราะว่าเงินมันเงินมันจำนวนเยอะใช่ไหมทุกคนมันก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าแปลกไปนิดนึงว่าใส่ในกล่องแบบลักษณะเป็นกล่องพลาสติกแล้วอ้างว่าน้ำรั่วแล้วเอามาจะทิ้งไปดื้อๆเลยอย่างเงี้ย
อืม มีคนดูบอกว่า เมื่อกี้เนี่ยเห็นอ่านบอกอะไรนะ อ๋อ เขาบอกว่า มีคนถามถึงคาร่านะ
อีกแล้ว
คาร่าอีกแล้วคาร่าปล่อยแล้วครับ
อืม
จบแล้วครับ
อืมอืมอืม
จบแล้ว เพราะว่าเขาก็เขาก็พูดอะไรจบไปเรียบร้อยแล้ว
เรื่องเงินบ้างดิเรื่องเรื่องเงินดีกว่าหรือมีเรื่องอื่นที่ทุกคนอยากดู
มีเรื่องอื่นอีกไหม จริงๆไม่กล้าพูดเยอะแล้วอะเมื่อกี้มีคนเตือนมาบอกว่าระวัง
อยากทราบ
เอ ไอ จับลูกรัก TikTok เอ ไอ ยังไม่จับ เดี๋ยวจับแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหา ผมกลัวจังเลย ฝากขอเจ้า เข้าใจให้หน่อยนะ
I love TikTok
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมลงแล้วดีกว่าแป๊บเดียวพอ
เออ
เนาะ ตั้ง สิบสอง เอ็ม ลืมได้ยังไง หนักนะ
อ๋อใช
นั่นแหละคือ่สิ่งที่คนสงสัยครับ แต่ว่าเราก็ต้องแล้วแต่
อืม
นะครับ อืม ไม่ใช่นะ มีคนบอกนักข่าวใส่แว่นคนนี้หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ผมนะ ไม่ใช่ผมนะ ผมใส่แว่นมาอ่านคอมเมนต์เฉยๆอ่ะ ทิ้งท้ายตรงนี้แล้วกันเนาะ เราจะได้ไม่ดึกมากวันนี้พรุ่งนี้จะมาเริ่มงานกันต่อนะครับก็ยังไงขอบคุณสำหรับคนดูทุกคนนะที่ติดตามกันนะครับนฤทธิ์ไปฝากติดตามนฤทธิ์ด้วยใน TikTok นฤทธิ์นะครับนฤทธิ์บุญนิ่มนะ พี่บีฝาก TikTok หน่อยสิ
บีชมพูนุชค่ะ
อ่าเข้าไปกดติดตามกันด้วยก็เดี๋ยวไว้มาไลฟ์พวกแบบ หลังข่าวที่เราไปทำกันมาเนาะ
ได
อ่า
้
อันนี้ก็มาไลฟ์ร่วมกันนะครับนานๆทีจะมาเจอกันเดี๋ยวยังไงของไอซ์ก็น่าจะกลับมาไลฟ์อีกทีหนึ่งก็นู่นแหละ วันอาทิตย์หน้าเดี๋ยวก็มาไลฟ์กันแบบนี้แต่ว่าถ้าวันอื่นๆถ้าไอว่างนะเอาตรงๆคือไอกลับบ้านกว่าจะถึงอะแล้วก็อาจจะไม่มีเวลาค่อยมาไลฟ์เท่าไหร่ยังไงฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่มาติดตามวันนี้จะได้ไม่ต้องนอนดึกมากพรุ่งนี้ทุกคนทำงานด้วย
อืม
เดี๋ยวเรามาตาดำกันต่อวันอื่นนะครับวันนี้ผมพูดเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย